สวัสดีครับผมต่อนะครับ ตามสัญญา คลิปนี้เดี๋ยวผมจะมา แกะ กล่อง unbox ครับ กล่องอย่างใหญ่เลย The Last of Us The Last of Us part ที่2ครับ ภาษาไทยด้วย แกะยังไงไม่ให้ พลาสติกมันฉีกได้มั่งเนี่ย ผมก็ไม่รู้นะว่าข้างในมันมีอะไรมั่ง เพิ่งจะเคย เล่นเหมือนกัน ภาคแรกยังเล่นไม่จบเลยครับ ออกมาแล้ว เอ๊ะนี่อะไร เอ๊ะนี่อะไร อ๋อกล่องเหล็ก ไม่มีอะไรแล้ว มา The Last of Us มีหนังสือด้วย ทำไมนะ ทำไมไม่มีภาษาไทย <laughs> ภาคนี้รู้สึกว่าโจเอลจะตายนะ ไม่อยากให้ตายเลย อุตส่าห์เล่นมาตั้งแต่ภาคแรก คิดแล้วก็เศร้าครับ ที่ผมเล่นไว้ยังอีกไกลเลยครับกว่าจะจบอ่ะ อีกนานยังไม่ครึ่งเรื่องเลย เป็นเกมซอมบี้ที่ ซอมบี้ วิ่งโคตรเร็วเลย แล้วก็ไอเห็ด แม่งโคตรน่าเกลียดเลย เชื้อราเห็ด เชื้อราเห็ดขึ้นสมอง ดูเรื่องนี้แล้วไม่กล้ากินเห็ดเลย ถ้าโลกเรา มีโรคระบาดอะนะ แล้วกลายพันธุ์แม่งมีโอกาสเป็นแบบเกมนี้เลยเนี่ย แล้วพอหลังจากนั้นมนุษย์ก็จะ ฆ่ากันเองครับ เพื่อ หาอาหาร ที่พัก เพื่อชิงอาหารจากคนอื่น พอถึงตอนนั้นเนี่ยระบบ การปกครองกฎหมายอะไรก็ไม่มีประโยชน์แล้วครับ ใคร เก่งก็อยู่รอด อย่าให้เกิดขึ้นเลยเหตุการณ์แบบนี้ ไม่ดีครับ ไม่ดีแน่ ยังอยู่นะ อีตัวนี้ยังอยู่นะ อีหมูเห็ดเนี่ย โดนกัดทีเดียวตายห่าเลย รู้สึกว่าภาค2เนี่ยแอลลี่จะมีแฟนเป็นผู้หญิงนะครับ <laughs> ชิงสับมาซะแล้ว เป็นไดอารี่แล้วกันหนังสือ ไว้สะสมครับ นี่เป็น น่าจะกล่องใส่เกมนะ เปิดทางไหนวะ ยังไงมันเนี่ย อ้าว อ๋อแกะ โอ้โห สองแผ่นเลยเหรอวะ มีโค้ดให้ใส่ด้วยครับ เดี๋ยวไว้ดูทีโค้ดอะไร มี2โค้ดเลยอะ เดี๋ยวปิดไว้ก่อน มันเป็นความลับครับ แต่ละกล่องโค้ดไม่เหมือนกัน โหแล้วมันใช้ความจำเท่าไหร่วะเนี่ย เฮ้ยกี่แผ่นเนี่ย อันบนนี้น่าจะเป็นแผ่นแรก อันล่างน่าจะเป็นแผ่น2แผ่นสวย มันเล่น2แผ่นเหรอ Data Disc เอาให้งงอีกแล้ว น่าจะ2แผ่นนะครับ เดี๋ยวก็รู้ครับ ลองเล่น ใส่แผ่นบนก่อน ค่อยใส่แผ่น2แผ่นล่าง ใครที่ซื้อของแท้มานะครับ มันก็ ของมือหนึ่งอ่ะ เราก็จะมีโค้ดมาให้2ใบเนี่ย ครับ ก็จะมีประมาณนี้ สำหรับของภายในกล่อง The Last of Us Part 2 ของนี้ มีตามนี้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ มีเท่านี้ครับ จบแล้ว รู้แล้วครับว่าข้างในมีอะไรบ้าง แล้วเจอกันใหม่ คลิปหน้าครับ เดี๋ยวคลิปหน้า นี่เกมนี้ Cyberpunk 2077 คิวต่อไป เจอกันคลิปหน้าครับผม แล้วอย่าลืมไปกด Subscribe ช่อง 2 ด้วยนะครับ ช่องเกมที่ผมทำไว้ ช่องนั้นผมว่าจะเอาไว้สตรีมเกม เดี๋ยวขึ้นโลโก้ช่องให้ดูครับ TK Gaming แล้วก็ 1 3 ตัว มันอาจจะค้นหายากหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมติดลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ดีกว่า ช่องยังไม่ดังมั้ง แล้วชื่อมันเสือกเหมือนคนอื่นเยอะเลย ไปนะครับ เจอกันคลิปหน้า แถมอีกนิดนึงครับ มันไม่ใช่กล่องเหล็กนะ มันเป็นกล่องพลาสติก แต่แปะสติกเกอร์ ไว้ สวยดี ไปแล้วครับ